สาซาซาสีสีสีสื่อสื่อสื่อสู้สู้สู้สสสสสสเรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่อ่านออกเขียนได้แน่นอนล้านเปอร์เซนต์ สั่งซื้อแบบฝึกภาษาปัญญาเลิศอาจารย์ธนกฤษศรีใส,สโทร0825417999หรือ Line ID TK242497 เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่อ่านออกเขียนได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ขอสอนออนไลน์ภาษาไทยบายคุณครูใหญ่อาจารย์ธนกฤษศรีใส,ส เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่อ่านออกเขียนได้แน่นอนล้านเปอร์เซนต์สนใจโทร0825417999อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคนและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคนและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ